สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราไม่ได้อยู่ในไร่มันเทศนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ในห้องนอนนะคะ เราจะมารีวิวนี่นะคะ เจ้าตัวนี้ เจ้าตัวที่อยู่ข้างหลังนี้นะคะ มันคือแอร์เคลื่อนที่นะคะ ซึ่งเดือนเมษาที่ผ่านมานะคะ อากาศมันร้อนมากเลยนะคะ แล้วในห้องเรานะคะไม่สามารถติดแอร์ได้นะคะ เราก็เลยเนี่ยนะคะ ไปซื้อมานะคะ อืม เราจะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ ว่าเจ้าแอร์ตัวเนี้ยนะคะ มันจะเย็นไหมนะคะ ตามไปดูกันค่ะ ค่ะนี่นะคะ แอร์ที่เราไปซื้อมานะคะ ตัวนี้นะคะ ยี่ห้อ Natural นะคะ เก้าพัน BTU นะคะ ตัวนี้ของเขานะคะก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ อ่า นะคะ เรามาดูอุปกรณ์นะคะที่เขาให้มานะคะ ก็จะเป็นท่อแบบนี้นะคะ ท่อแบบนี้คือถ้าเป็นห้องนอนนะคะ เราจะต้องต่อท่อแบบนี้ออกไปนะคะ เพื่อระบายความร้อนข้างหลังนะคะ เราก็พอดีกระจกนะคะ มันไม่ได้เป็น มันไม่ได้เป็นบานเกล็ดนะคะ มันเป็นกระจกแบบว่าเลื่อนไปเลยนะคะ เราก็มีมุ้งลวดอยู่ข้างนอกตรงนู้นนะคะ เราก็เปิดหน้าต่างเอาไว้นะคะ แล้วก็ต่ออันนี้ออกไปนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะ ในหนึ่งคืนนะคะ เราเปิดแอร์นะคะ พอเช้าวันต่อมานะคะ เราจะต้องเอาน้ำออกนะคะ น้ำอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เปิดน้ำใส่แก้วนะคะ เทออกไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าน้ำเขาเต็มแล้วนะคะ เขาก็จะมีสัญญาณดังขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราก็ไม่ต้องรอสัญญาณดังขึ้นก็ได้นะคะ พอเราเปิดตอนกลางคืนแล้วนะคะ เช้ามาเราก็สามารถเอาน้ำออกได้เลยนะคะ นี่นะคะ เราเปิดให้เขาทำงานแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ เอ่อ เสียงนะคะ ค่อนข้างที่จะดังหน่อยนะคะ ถ้าใครนอนแบบว่าเสียงเงียบๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออาจจะนอนไม่หลับได้นะคะ นี่เสียงก็จะดังคล้ายๆตู้เย็นนะคะ แต่การทำงานของเขานะคะ เขาจะไม่ตัดนะคะ เขาจะไม่ตัดเหมือนแอร์บ้านนะคะ แล้วก็เปิดไปได้ทั้งคืนเลย นี่นะคะ ทุกครั้งที่เราเปิดนะคะ ก็คือเปิดอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศานะคะ การทำงานนะคะ เขาอาจจะดีไม่เท่า แอร์บ้านนะคะ แอร์บ้านจะดีกว่า แต่ทีเนี้ยนะคะ ห้องของเรา <coughs> มันไม่สามารถติดแอร์บ้านได้นะคะ มันเป็นกระจกรอบเลยนะคะ แบบนี้ เห็นไหมคะ แล้วข้างบนนะคะ ข้างบนจะเป็นไม้แบบนี้นะคะ เรายังไม่ได้ตีฝ้า ซึ่งนะคะ ถ้าเราจะติดแอร์นะคะ เราก็ต้องทำห้องอีกเยอะเลยนะคะ เราก็เลยอ่ะเลือกเจ้าตัวนี้มานะคะ เพราะว่าบ้านเรานะคะ ต้นไม้ล้อมรอบอยู่แล้ว เขาจะร้อนเฉพาะช่วงเดือนเมษายนนะคะ เราก็เลยเลือกเจ้าตัวนี้มาไว้ก่อนนะคะ อ่า ราคานะคะ ราคา เก้าพัน BTU ตัวนี้นะคะ เราไปซื้ออยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ ซื้อที่โลตัส ซึ่งราคาก็ถ้าเทียบกับแอร์บ้านนะคะ พอๆกันเลยค่ะ ราคาพอๆกันเลย แต่ทีเนี้ยที่เราเลือกนะคะ ก็เพราะว่าบ้านเรามันไม่สามารถติดแอร์บ้านได้นะคะ ตัวนี้ มันเป็นแบบเป็นกระจกล้อมรอบเลยนะคะ เราก็ต้องทำห้องอีกเยอะเลย แต่ถ้าใครนะคะ ที่มีห้องแล้วนะคะ มีห้องแล้วก็จริงๆเราก็แนะนำให้ติดแอร์ไปเลยนะคะ จะดีกว่านะคะ เพราะเจ้าตัวนี้นะคะ เอ่อ ความเย็นเขาอาจจะไม่เท่าแอร์บ้านนะคะ แล้วก็เสียงเขาจะดังกว่านะคะ แต่ถามว่าเย็นไหม เย็นนะคะ เย็นเหมือน เหมือนแอร์เลยนะคะ เย็นเหมือนแบบว่า เหมือนเราเปิดแอร์นะคะ แต่ว่าเขาก็จะเย็นไม่เท่าแอร์บ้านที่เราติดตามฝาผนังนะคะ ส่วนราคาก็พอๆกันเลยนะคะ ตัวนี้ ค่ะ ส่วน ส่วนที่ใครนะคะ ที่ยังไม่มีห้องนะคะ ที่ยังแบบว่าเป็นแบบ เป็นไม้แบบเราอย่างเงี้ยนะคะ อย่างบ้านไม้อย่างเงี้ยนะคะ เรายังไม่ได้ตีฝ้าตีอะไรนะคะ ข้างบนเพดานก็จะเป็นไม้แบบนี้นะคะ เราก็แนะนำให้ซื้ออันนี้ ก็ดีเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ อันนี้เขาก็รับประกันให้หนึ่งปีนะคะ อันนี้เราเพิ่งซื้อมานะคะ เรายังไม่พบปัญหาอะไรนะคะ เรายังไม่เจอปัญหา เอ่อ เรื่องเครื่องเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวถ้าเราเจอปัญหาเราก็จะมารีวิวบอกเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เราเพิ่งซื้อมา ซื้อมาได้ประมาณ สองเดือนแล้วนะคะ สองเดือนก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็ใช้ได้ปกตินะคะ ค่ะ ถ้าถามความเห็นส่วนตัวนะคะ ถามว่า เอ่อ แอร์เคลื่อนที่ตัวนี้มันดีไหมนะคะ ก็ส่วนตัวนะคะก็คือคิดว่าดีนะคะ ก็คือมันสามารถ ให้ความเย็นเราได้คล้ายๆกับเราเปิดแอร์เลยนะคะ แต่ทีเนี้ยคือมันก็ ถามว่าจะเย็นทั้งห้องไหมมันก็ไม่นะคะ ก็คือ เย็นเฉพาะจุดนะคะ ก็คือเย็นเราก็เปิดอ่าเนี่ยนะคะ มันจะมีใบพัดอยู่ข้างในนะคะ เราก็หันใบพัดตัวเนี้ยมาที่ตัวเรานะคะ ก่อนจะนอนนะคะ แล้วก็นอนไป ก็เย็นนะคะ ก็โอเคเลยนะคะ ก็เป็นทางเลือกนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังจะเอ่อดดูนะคะว่าแอร์เคลื่อนที่เนี่ยมันเย็นจริงไหมนะคะ มันดีจริงไหมนะคะ อันนี้ก็ ส่วนตัวก็ว่าดีนะคะ แต่ราคาก็แอบแรงหน่อยนะคะ คล้ายๆกับ เอ่อแอร์บ้านเลยนะคะ ราคาก็จะเทียบกับแอร์บ้านได้เลยนะคะ ตัวนี้ แต่ถ้าใครมีห้องส่วนตัวนะคะ ก็แนะนำให้ติดแอร์เลยนะคะ มีห้องแบบว่ามีฝ้ามีอะไรเรียบร้อยแนะนำให้ติดแอร์เลยนะคะ อ่าทีนี้เรามาพูดถึงค่าไฟนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะแอร์เคลื่อนที่ตัวนี้นะคะ เขาจะกินไฟน้อยกว่าแอร์บ้านนะคะ ค่าไฟก็ อืมถูกกว่านะคะ ถูกกว่า เอ่อจากครั้งที่แล้วนะคะเอ่อจากเดือนที่แล้วนะคะ ที่เราเสียค่าไฟ ก็เพิ่มมาประมาณ ร้อยสองร้อยนะคะ ไม่ได้เพิ่มมามากนะคะ ตัวนี้ ก็จะถูกกว่าแอร์บ้านหน่อยนะคะ ค่าไฟ เป็นทางเลือกสำหรับเพื่อนๆนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็มารีวิวนะคะแอร์เคลื่อนที่ให้เพื่อนๆได้ รับฟังนะคะกันเพื่อตัดสินใจนะคะเผื่อใครกำลังมองหาแอร์เคลื่อนที่อยู่นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย